สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะทำ vlog ไปทำงานกันนะคะ วันนี้เราทำงานตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรอรถบัสกันนะคะ อันนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วอันนี้ก็คือเป็นอาหารนะคะที่เรา take break นะคะแล้วเราก็จะทานนะคะ เราทำงาน ห้า ชั่วโมงเราเบรกได้แค่ สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นรองเท้าที่เราไปเปลี่ยนนะคะ ทุกคนเพราะว่าข้างนอกตอนนี้หิมะตกนะคะ แล้วก็เป็นหิมะนะทุกคนเราก็เลยแบบต้องใส่บูทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู อันนี้จะเป็น บัตรรถบัสนะคะที่เราใช้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนบัตรก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราใช้ขึ้นรถบัสนะคะ เราก็ไปซื้อมานะทุกคน คือจริงๆก็ใช้เงินเป็นเหรียญได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าเรามีบัตรอันนี้ก็จะถูกกว่านะคะ ไป นิดหน่อยแต่ก็ถูกกว่านะคะ อันนี้กำลังจะไปรอรถบัสนะคะทุกคน เราเดินมาประมาณหนึ่งนาทีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นที่รอรถบัสของเรา ตอนนี้รถบัสกำลังมาแล้วนะคะทุกคน Morning. อันนี้สายที่ทุกคนเห็นอันนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบเอาไว้ดึงนะคะ เวลาบอกสัญญาณว่าเราจะจอดตรงไหนนะคะ แล้วเขาก็จะแบบมีปุ่มตรงนี้นะทุกคนให้เรากดนะคะ Thank you. Hi. Can I have a hot chocolate medium, please? Yeah. Uh, Visa? Yeah. So,
Okay, I'll have that right up here for you.
yeah. Thank you.
Okay, and then you can exit out the side door.
Okay, thank you.
Hi.
Hi.
<laughs>
You start what time?
Uh, twelve. Yeah.
Okay, how are you?
Good. เนี่ยทุกคนเราก็แบบถึงเวลาเบรกของเราแล้วนะคะ เราก็มาทานข้าวทานขนม ทานโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยว เสร็จสิบห้านาทีเราต้องไปทำงานต่อแล้วนะทุกคน สู้ ไม่สู้ก็ต้องสู้ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะทุกคนเนาะเอาอันนี้ไปเก็บก่อน อันนี้ก็ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะทุกคน แล้วดูมืดมาก ห้าโมง ห้าโมงเย็น สามีมารับแล้ว เธอพกอะไรมาด้วยเนี่ย ตอนนี้นะคะก็หมดแล้วหนึ่งวันของเรานะคะ กับการไปทำงานนะคะ